สวัสดีค่ะ เจอกันใน Pet Simulator อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่ Kawaii World ค่ะทุกคน รู้ไหมคะว่าทำไมเราถึงอยู่ที่นี่นะคะ เพราะว่า spoil อัปเดตของเราในวันนี้นะคะ เกี่ยวกับ Kawaii World ค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าข้อมูลที่ได้มาเนี่ย มันเยอะมากเลยนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่ภาพของเจ้า Tiger Kawaii เท่านั้นนะคะ ซึ่งเราคาดการณ์ว่าเจ้า Tiger Kawaii นั้น น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่นะคะทุกคน แต่เราไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะว่าเขาจะมาในรูปแบบไหนค่ะ แต่สิ่งที่เราได้มาในตอนนี้นะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ ภาพนี้นะคะทุกคนถูกปล่อยออกมาจากในทวิตเตอร์ที่น่าเชื่อถือนะคะ เป็นภาพของเจ้าแมวสายลับนะคะ ก็จะมีเพื่อนมาด้วยหลายตัวเลยนะคะ มีทั้งเจ้า Dragon และก็เจ้า Bobcat นะคะ นอกจากที่ Kawaii World จะมีเจ้านินจาแล้วเนี่ย ยังจะมีเจ้าสายลับ Bobcat อีกด้วยค่ะ นี่เลยนะคะ แต่ไม่รู้นะคะว่าเจ้าสายลับเนี่ยจะมาในรูปแบบไหนค่ะ ยังไม่ได้เห็นหน้าตาของ map ที่เขาจะเปิดตัวสายลับพวกนี้เลยนะคะ น่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ นี่เลยนะคะ เราพามาดูที่ตรงนี้นะ ที่ map ตรงนี้นะคะ ยังไม่ได้มีอะไรที่เป็นที่สังเกตเลยนะคะว่าเจ้าสายลับเนี่ยจะมาตรงไหนค่ะ นี่เรามาดูก่อนนะ ซึ่งในทวิตเตอร์ของ Big Game เองนะคะ ก็ยังไม่มีการโปรโมทภาพของสายลับพวกนี้ค่ะ และที่นี่ค่ะทุกคนโตเกียววิลเลจนะคะ มีประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ว่าจะมีสัตว์เลี้ยง Titanic ตัวใหม่ค่ะทุกคน แต่ว่าไม่ได้อยู่ใน map นี้นะคะ เพียงแค่ใช้ map นี้เป็น background เท่านั้นนะคะ เขาจะมีการเปิดขายสัตว์เลี้ยง Titanic ตัวใหม่ ล่าสุดนะคะ เป็นเจ้าตัวนี้เลย เราเอารูปให้ดูนะคะ นี่เลยนะคะ เจ้าตัวนี้เลยนะคะ เจ้า Titanic Tie-Dye นะคะ ซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยง Titanic ตัวใหม่ล่าสุดเลยค่ะทุกคน ซึ่งราคานะคะก็ประมาณ 250 เหรียญค่ะ มีทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันนะคะ ก็คือเจ้า Cat และก็เจ้า Dragon นั่นเอง และก็แน่นอนนะคะ ว่าจะได้ตุ๊กตา baby ไปด้วยนะคะ น่ารักมากจริงๆเลยค่ะ <laughs> อยากได้มากๆเลยนะคะ ซึ่งจะเปิดขายในวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคมนี้แล้วนะคะ เวลา 5 ทุ่มค่ะ ตื่นเต้นมากนะ ไม่รู้ว่ารอบนี้เราจะทันหรือเปล่านะ อีกข่าวหนึ่งนะคะที่เราอยากจะ spoil ทุกคนมากๆเลยนะคะ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าตอนนี้มีคนละกี่ account นะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่ารอบนี้นะคะ เขาจะมีการแจกให้ gift อันใหม่นะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะ ขอเงยขึ้นไปด้านบนนะคะ นี่เลยนะคะ ให้ gift อันใหม่นะคะ ทุกคนนี่เลยนะ ให้ gift อันใหม่นะคะ และก็สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ที่มากับให้ gift เนี่ยก็น่ารักมากๆเลยค่ะ นี่เลยนะ เราจะเอารูปให้ดูนะคะ เป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะคะที่ ปล่อยออกมานะคะในทวิตเตอร์ที่น่าเชื่อถือเหมือนกันนะ ซึ่งตัวที่จะมากับเขานะคะ ก็มี 3 ตัวด้วยกันนะคะ นั่นก็คือเจ้า Shark Hive Penguin Hive แล้วก็เจ้ากระรอกค่ะ ซึ่ง 3 ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงอีเวนต์ตัวใหม่นะคะ ที่พวกเราจะได้รับแน่ๆ แต่ยังไม่รู้เลยนะคะว่าสัตว์เลี้ยงตัวไหนจะได้เป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ค่ะ ลองทายกันดูไหมคะว่าจะเป็นตัวไหน <laughs> ไม่ต้องทายให้ยากนะคะทุกคน เพราะว่าเรามีเฉลยมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามีภาพสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ในแพ็คนี้มาให้ด้วยค่ะ นั่นก็คือเจ้าเพนกวินค่ะทุกคน เย้ น่ารักใช่ไหมคะ ทุกคนเดาถูกกันหรือเปล่า <laughs> เราคิดว่าน่าจะเป็นข้อมูลที่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าเราเห็นในถุงของขวัญเนี่ยเป็นรูปเจ้าเพนกวิน ก็คิดว่าต้องใช้เจ้าเพนกวินแน่ๆค่ะ โอเคค่ะทุกคน และก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เรายังมีภาพสัตว์เลี้ยงปริศนาค่ะ ซึ่งเราไม่รู้เลยนะคะว่าจะเกี่ยวกับอีเวนต์ใหม่แบบไหนยังไงนะคะ แต่ว่ามีภาพสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ออกมาล่าสุดกำลังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่เลยนะคะ ว่าสัตว์เลี้ยงพวกนี้นะคะ จะอยู่ในส่วนไหนของอัปเดตรอบนี้นะคะ ซึ่งมีคนตั้งคำถามเหมือนกันค่ะว่ามันจะมี world ใหม่หรือว่าอัปเดตใหม่เกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ เพราะว่าสัตว์เลี้ยงที่เขาปล่อยออกมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแปลกนะคะ เป็นเหมือนภาพราชา แล้วก็ใส่มงกุฎของอังกฤษนะคะ ก็อาจจะเป็นหนึ่งในอีเวนต์รอบหน้าก็ได้นะคะ มีทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะคะ ก็คือเจ้า Parrot เจ้าช้างนะคะ แล้วก็เจ้า Cat ค่ะ น่ารักมากเลยอะ่ะ ซึ่งยังหาข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงพวกนี้ไม่ได้เลยค่ะ แต่มันน่ารักมากๆเลย และอัปเดตรอบหน้านะคะ อาจจะมีเซอร์ไพรส์สำหรับการอัปเกรดใหม่นะคะ นั่นก็คือ Extra Slot Upgrade Booster นะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ Lucky Update Coin ค่ะ อันนี้นะคะเราไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่าการอัปเกรดเนี่ยของเราเนี่ยมัน maximum ไปตั้งนานแล้วนะคะ ถ้าเขามีการอัปเกรดใหม่นะคะ ก็อาจจะทำให้เราได้ที่ใส่สัตว์เลี้ยงมากขึ้น หรือว่ามี booster ที่ดีขึ้น แล้วก็ได้เหรียญที่ดีขึ้นด้วยค่ะ ซึ่งอัปเกรดก็ไม่ได้มีการอัปเดตมานานมากแล้วเหมือนกันนะคะ ถ้ามีมาใหม่จริงๆ ก็คงจะดีมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคน เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ spoil อัปเดตรอบนี้นะคะ เราพยายามหาข้อมูลมาได้ทั้งหมดแค่นี้แล้วนะคะ อยากจะรู้จังว่าจะอัปเดตอะไรบ้างนะ ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคะ งั้นสำหรับวันนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะ สวัสดีค่ะ